วันนี้นะครับเราจะมาดู ภายในของโช้ค Benelli Leoncino กันนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนผมถอดไว้นะครับ มันจะยุ่งยาก พอสมควรเหมือนกันสำหรับ อุปกรณ์ไม่ครบนะครับ อันนี้ผมได้โช้คของ Leoncino Trail มานะครับ เป็นตัวล้อซีลวด ได้มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งโช้คไม่มีการรั่ว ไม่มีการซึมแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ แต่ผมได้ลองเอาใส่กับรถของผมแล้วรู้สึกว่ามัน แข็งกระด้างครับ มันช่วงยุบเหมือน เหมือนโช้คตัวนี้เหมือนโดนปล่อยเอาแก๊สออกนะครับ ก็เลยลองมาถอดแล้วก็ ศึกษากัน โช้คตัวนี้เป็นแบบ monotube นะครับ monotube แท้ๆเลย ชุดแก๊ส ห้องแก๊สกับห้องน้ำมันจะแยกกัน คนละส่วนนะครับ มันจะมีลูกสูบกั้นอยู่ หลายๆท่านคงเคยปล่อยลมออกจากรูเนี้ย เราจะสังเกตว่ามันไม่มีน้ำมันออกมาด้วย มันก็คือ monotube ที่มีห้องแก๊สแยกจากน้ำมันนะครับ มันเลยไม่มีน้ำมันออกมา ถ้าท่านไหนกดแล้วมีน้ำมันพุ่งออกมาแสดงว่ามันรั่วนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก นี่นะครับที่เรามองเข้าไปในกระบอก นี่คือชุดลูกสูบ ที่กั้นระหว่างห้องแก๊สกับห้องน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ผม เทออกมาจากโช้ค เดิม ผมลองเอาไซลิง วัดปริมาตรแล้วนะครับ มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับ ชุดลูกสูบกับ ชุดซีล ออยซีลนะครับ ยังไม่รั่วยังไม่ซึม ที่จริงมันก็ต้องอัด ด้วยแก๊สเฉื่อยนะครับ แรงดันสูง หรือประมาณพวก แก๊สไนโตรเจนนะครับ แต่เราไม่มี ผมว่าผมจะเล่น ปั๊มลมธรรมดานะครับ จะลองดูสัก หกสิบ พี เอส ไอ เดี๋ยวตอนประกอบเราจะมาลองกันนะครับ วันนี้ถ่ายให้เห็น ชิ้นส่วนภายในของโช้คนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่ผมเทออกจากโช้คเดิมประมาณหนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เปลี่ยนซีลแล้ว ไม่ทราบปริมาณน้ำมันก็ ดูคลิปนี้ไว้เป็นความรู้นะครับ มัน น้ำมันโช้คผม จากการเดาผมว่ามันน่าจะประมาณ ไม่เกินเบอร์ห้านะครับ ห้า ดับเบิลยู มันไม่ได้ข้นมาก แต่มันก็ไม่ได้ใสมาก มันก็ไม่ได้เหลวนะครับ ห้า ดับเบิลยู แต่ที่ผมซื้อมาผมซื้อ ผมซื้อตัวนี้มานะครับ เพื่อจะใส่ สองจุดห้า ดับเบิลยู ซึ่งมันจะใสมากครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยใส่เข้าไปในโช้คหน้านะครับ รู้สึกว่ามันนิ่มขึ้น ระยะ จังหวะ compress มันจะ compression มันจะ ยุบตัวได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเบอร์ที่เขาใส่มาจริงๆมันเบอร์อะไร แต่ผมได้ใส่ตัวนี้ไปในโช้คหน้าแล้ว เดี๋ยว วันนี้รื้อโช้คหลังออกมา ผมจะลองใส่เบอร์นี้เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็สั่งออนไลน์มาครับ ราคาก็ประมาณ หกร้อยบาท แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้ผม ก็น่าจะหกร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ชิ้นส่วนก็มีประมาณนี้นะครับ ถือว่า เป็นโช้คที่ โอเคนะครับ ชิ้นส่วนภายในมัน ดูมีคุณภาพดี เดี๋ยวในการ setting แล้วว่าจะให้มันนิ่ม ขึ้นได้ขนาดไหนครับ เดี๋ยวตอนประกอบเราจะ มา เล่ากันอีกทีนะครับ